Hello everyone, welcome back to KruPang LearningEnglish again. วันนี้จะมาในหัวข้อของ schwa sound คืออะไร schwa คือเสียงสั้นๆที่แทรกอยู่ในคำค่ะ หน้าตาสัญลักษณ์เป็นเหมือนกับตัว e กลับหัว ซึ่งเสียงของตัวนี้จะคล้ายเสียงเออเออเออในภาษาไทย Where is schwa sound? แล้วเสียงชวามันจะไปอยู่ตรงไหนได้บ้าง ชวาซ่อนอยู่ในทุกๆที่ทุกๆประโยค ชวาจะมาแทนเสียงของ A E I O U ชวาจะทำให้เสียงเหล่านี้นะคะ ที่ KruPang กล่าวไปข้างต้นเนี่ยกลายเป็นเสียงเออเออเออนอกจากทำให้เป็นเสียงเออแล้ว ชวายังทำให้คำอื่นๆเนี่ยออกเสียงเบาลง หรือไม่ให้ความสำคัญในการออกเสียงเลย When can we use schwa sound? หลักการใช้เสียงชวานะคะ จริงๆมีหลักการเยอะอยู่นะ แต่ว่าง่ายๆนะคะ หลักการง่ายๆจะมีอยู่เพียง 3 ข้อค่ะ คือ 1. คำที่ stress หรือลงเสียงหนัก ให้ออกเสียงสระ A E I O U เนี่ยอย่างถูกต้อง 2. คำที่ไม่ได้ลงเสียงหนัก ก็คือไม่ได้ stress ให้ออกเสียงสระทุกตัวเป็นชวาให้หมดเลยนะคะ แล้วก็ข้อที่ 3 ก็คืออ่านสัญลักษณ์ phonetic alphabet เนี่ยให้ได้ค่ะ ต่อไปเราจะมาดูตัวอย่างของเสียงชวาค่ะว่ามันคืออะไร อ่ะ พอเราเจอคำนี้ใช่ไหม ปกติเราก็จะออกเสียงว่า about ใช่ไหม พอเราเปิดพจนานุกรมเนี่ย เราจะรู้ว่าคำนี้เนี่ยนะคะ มีการเน้นหนักที่คำว่า about เพราะฉะนั้นเราจะใส่ชวาที่คำว่า a ค่ะ ก็จะกลายเป็น about about ตัวอย่างคำที่2 happen เนาะ happen เสียงหนักนะคะ จริงๆแล้วเสียงหนักจะอยู่ที่คำว่า have เพราะฉะนั้นเราจะใส่ชวาที่ pen ก็จะกลายเป็น happen happen เป็นเสียงสระเอะเนาะ happen happen ต่อไปค่ะ จริงๆแล้วคำนี้นะคะ KruPang ใส่ผิดที่ จริงๆคำนี้จะต้องเน้นหนักที่คำว่า post นะคะ ไม่ใช่คำว่า sub นะคะ เพราะฉะนั้นเสียงหนักเนี่ยจะอยู่ที่ post เราจะใส่ชวาที่คำว่า sub ค่ะ ก็จะกลายเป็น suppose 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 โอเค ต่อไปเราจะมาดูตัวอย่างคำศัพท์เพิ่มเติมนะคะ คำนี้เลยค่ะ จะ stress ที่พยางค์ที่ 1 นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะใส่เสียงเอะที่พยางค์ที่ 2 ก็จะได้เป็น memory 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 นะคะ และนอกจากนี้เรายังสามารถเชื่อมเสียงเพื่อการออกเสียงที่ง่ายขึ้นนะคะ กลายเป็น memory memory โอเค มีความหมายว่าความทรงจำนะคะ เป็นคำนามนั่นเอง ตัวอย่างเพิ่มเติมค่ะ history เนาะ history นะคะ stress ที่พยางค์ที่ 1 ก็จะออกเสียงเป็น his ใช่ไหมคะ แล้วเราจะใส่เสียงชวาที่พยางค์ที่ 2 ก็จะได้เป็น history history นะคะ เชื่อมเสียงได้เป็น history history แปลว่าประวัติศาสตร์เป็นคำนามนั่นเอง ต่อไปคำนี้นะคะ favorite ใช่ไหม favorite แต่จริงๆแล้วนะคะคำนี้จะ stress ที่พยางค์ที่ 1 นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะใส่เสียงชวาที่พยางค์ที่ 2 ก็จะได้เป็น favorite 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 นะคะ สามารถเชื่อมเสียงได้เป็น favorite favorite มีความหมายว่าที่ชื่นชอบเป็นคำคุณศัพท์นั่นเองค่ะ ต่อไป temperature นะคะคำนี้ stress ที่พยางค์ที่ 1 เราจะใส่เสียงชวาในพยางค์ที่ 2 ก็จะได้เป็น temperature temperature หรือสามารถเชื่อมเสียงได้เป็น temperature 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 นะคะ มีความหมายว่าอุณหภูมิเป็นคำนามนั่นเอง แล้วก็คำต่อมานะคะ เราจะมาดูตัวอย่างสัญลักษณ์ของ phonetic alphabet กันบ้างนะคะ ก็คือเวลาไปอยู่ในพจนานุกรมนะคะ หรือตรงที่มีสัญลักษณ์เหล่านี้นะคะ ตัวนี้ก็คือเป็นเสียงเอะนั่นเองนะคะ เป็นเสียงเอะส่วนตรงนี้นะคะ เป็นเสียงชวา เอะเป็นเสียงชวาเนาะ แล้วก็ตัวขีดขีดด้านบนตรงนี้นะคะ เหมือนคอมมาด้านบนเนี่ย ตัวเนี้ยจะเป็นสัญลักษณ์ที่ใช้แทนการ stress นะคะ การ stress ก็คือการเน้นหนักที่คำนั้นๆนะคะ ที่พยางค์นั้นๆ โดยจะทำให้พยางค์นั้นๆนะคะ มีระดับเสียงแล้วก็ความยาวที่มากกว่าพยางค์อื่นๆนะคะ เพราะฉะนั้นปกติที่จะอ่านเป็น agree เนาะ มีการใส่ชวาที่พยางค์แรกนะคะ แล้วก็ stress ที่พยางค์หลัง เพราะฉะนั้นเราจะได้เป็น agree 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 แบบนี้นะคะ มีความหมายว่าเห็นด้วย ซึ่งเป็นคำกริยาค่ะคำต่อไป family family นะคะ stress ที่พยางค์ที่ 1 นะคะ แล้วก็เราจะใส่ชวาที่พยางค์ที่ 2 ก็จะได้เป็น family family มีความหมายว่าครอบครัวเป็นคำนาม แล้วก็คำสุดท้ายก่อนจากกันนะคะ woman woman มีการใส่ stress ที่พยางค์ที่ 1 แล้วก็ใส่เสียงชวาในพยางค์ที่ 2 นะคะ ก็จะได้เป็น woman woman แปลว่าผู้หญิงนะคะ เป็นคำนามนั่นเอง โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะ ไว้พบกับ KruPang ในวิดีโอถัดไปนะคะ See you next video. Bye bye.